หลักคิดของมันจำได้ไหมครับก็คือการที่เราต้องสร้างความสัมพันธ์ ใช่ไหมฮะความสัมพันธ์ระหว่างอะไรครับ cost กับ price ถูกไหมฮะเพราะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้แหละครับทำให้เกิดกำไรนะครับจริงๆเป้าหมายในเชิงกลยุทธ์เราก็บอกไปแล้วเนาะว่าเป็นการสร้างกำไรให้กับองค์กรนะครับกำไรมีความสำคัญมากในเชิงของการอยู่รอดในธุรกิจนะครับฉะนั้น keyword สำคัญก็คือการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยเป็น keyword สำคัญสำหรับการได้เปรียบในการแข่งขันทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือความได้เปรียบการแข่งขันเนี่ยมันมาจากไหนคำตอบก็คือไอ้ความสัมพันธ์ระหว่าง cost กับ price เนี่ยนะครับมันก็มีความสัมพันธ์ทางธรรมชาติ ที่เกิดจาก position ที่เราเลือก position ที่เราเลือกถ้าเปรียบเทียบง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือเปรียบเสมือนเราเลือกฮวงจุ้ย นะครับฮวงจุ้ยที่ดีมันก็มีความสัมพันธ์ทางธรรมชาติให้มาแปลว่าฟ้าเนี่ยกำหนดให้มาถูกไหมครับก็คือมีความสัมพันธ์ที่ดีโดยธรรมชาติแต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะว่าจริงๆแล้วฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นไง มันถูกคนอื่นยึดครองไปหมดแล้วล่ะถ้าเป็นธุรกิจที่มัน well established แปลว่าอะไรครับมันอยู่มานานแล้วเนี่ยรับรองครับเจ้าตลาดเนี่ยเขาเลือกใช่ไหมฮะเลือก position ที่ดีๆเนี่ยไปหมดแล้วนะครับฉะนั้น โดยธรรมชาติของกลยุทธ์เนี่ยจริงๆเราไม่ได้สนใจเรื่องของ position หรอกนะครับหรือแปลง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คืออยู่ในฮวงจุ้ยแย่ก็ได้ไม่มีประเด็นหรอกนะครับแต่ต้องเป็นตัว drive ให้ตัวของความสัมพันธ์เนี่ยมามีกำไรสูงขึ้นตัวอย่างที่เราเคยเล่าเสมอใช่ไหมครับก็คือ Walmart เลือก position แบบไหนครับเลือกไปใน small town ถูกไหมครับโดยธรรมชาติ ฮวงจุ้ยให้มาคืออะไร small town มีต้นทุนถูกใช่ไหมเมื่อเทียบกับ big town ถูกไหมครับเพราะว่าเมืองเล็กยังไงต้นทุนก็ถูกกว่าค่าก่อสร้างค่าที่ดินค่า operation ถูกกว่าหมดถูกไหมครับแต่เมืองเล็กก็มีข้อเสียคืออะไรครับกำลังซื้อยอดขาย นะซึ่งผมชอบใช้คำว่าราคาเนี่ยเป็นไงมันก็ดันน้อยตาม ใช่ไหมครับทีนี้ keyword สำคัญก็คือว่าตัวของเมืองเล็กเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนที่ถูกลงกับกำลังซื้อที่หายไปเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนเราก็บอกแล้วครับเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเพราะเผลอๆเนี่ยต้นทุนถูกลงแค่ 30% ต้นทุนถูกลง 30% เมื่อเทียบกับเมืองใหญ่แต่กำลังซื้อหายไปถึง 40% เมื่อเทียบกับเมืองใหญ่ถ้าแบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ทำแล้วเจ๊งถูกไหมครับเพราะกลายเป็นกำไรก็จะเหลือน้อยกว่านี่คือความสัมพันธ์ทางธรรมชาติซึ่งเกิดจาก position ฉะนั้น keyword ที่น่าสนใจเนี่ยแต่บางคนที่พยายามค้นหา position นะ คือพยายามจะเปลี่ยน position ให้ตัวเองอยู่ในที่ที่ดีถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังทำกลยุทธ์แค่ครึ่งเดียวก็คือทำในฝั่งฮวงจุ้ยถูกไหมครับไม่ได้ทำในฝั่ง operation ของบริษัทไม่ได้ไปดู strategy จริงๆของบริษัทนะครับซึ่งถามว่า position แบบนี้มีไหมในโลกใบนี้มีเยอะแยะมากมายครับที่คุณสามารถจะมี position ที่ดีซึ่ง position ต้องเข้าใจก่อนนะไม่ใช่ location ถึงแม้จะบอกว่า position คือตำแหน่งที่ตั้ง ซึ่งคนแม่งชอบคิดถึง Google นั้นนึกว่าเป็น location คือทำเลไม่ใช่นะครับ position เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งก็ได้ ก็คือเป็น location จริงๆก็ได้นะครับ position อาจจะหมายถึง position ในเชิงการตลาด เช่นราคาสินค้า คุณภาพสินค้าได้หมดนะครับ positioning เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของทำเล แต่ว่าเป็นจุดยืนในการแข่งขัน นึกภาพไหมครับว่าเรา stand for อะไรนะครับ เรา stand for อะไรนะครับ ฉะนั้นเรื่อง position เนี่ยจริงๆแล้ว Porter เนี่ยนะฮะก็มีการเขียนว่าจริงๆแล้ว position ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยมาจาก 3 แหล่ง นะครับมาจาก 3 แหล่ง แหล่งแรกเรียกว่าเป็นแหล่งของความหลากหลายของลูกค้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า variety based positioning นะครับ variety based positioning แปลเป็นไทยง่ายๆคืออะไรครับ ก็คือการตอบสนองความต้องการเฉพาะ กับกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย เน้นความต้องการเฉพาะแต่กลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย ตัวอย่างมีไหมคำตอบก็คือมีครับ อย่างเช่น KFC Isuzu นะครับ หรือ Pat Lab หรือ B-Quick พวกนี้ถือเป็น positioning ที่เป็นแบบไหนครับ ตอบสนองความต้องการเฉพาะ แต่ลูกค้ามีความหลากหลาย นะครับ อย่าง KFC ขายอะไรฮะ ขายแต่ไก่ ไม่ขายอย่างอื่นอ่ะอาจารย์เห็นขายเบอร์เกอร์ ก็เบอร์เกอร์ไก่ฮะ ไม่ใช่อย่างอื่น ถูกไหมฮะ ฉะนั้นสิ่งที่นั่นอาจารย์เห็นขายทาร์ต ทาร์ตอร่อยอร่อยนะ ทาร์ตมาเก๊าอะทาร์ตอะไร ทาร์ตไข่ ไข่ก็คือไก่ไหม ใช่ไหมฮะแสดงว่ามันขายแต่ไก่นะ มันไม่ได้ขายอย่างอื่นนะ นั้น KFC เนี่ยขายแต่ไก่ถูกไหมครับ นั้นความชัดเจนคืออะไร ก็คือตอบสนองเฉพาะคนที่กินไก่ ถูกไหมคนกินอย่างอื่นไม่มีนะ ใช่ไหมฮะ ที่น่าสนใจก็คือว่าไก่ของ KFC เนี่ยคนจนก็กินได้ คนรวยก็กินได้ถูกไหมแสดงว่าตอบสนองความต้องการเฉพาะ แต่กลุ่มลูกค้าเป็นไง ตั้งแต่จนยันรวยใช่ไหมนั้นลูกค้าก็เป็นลูกค้าที่หลากหลาย ไม่เหมือนบองชองนะ บองชองนี่ขายคนรวยนะฮะ เป็นไก่คนรวยนะ เพราะแม่งแพงเหลือเกินใช่ไหมครับ ฉะนั้นคนละแบบกันนะใช่ไหม position คนละแบบกัน นั้นขายไก่เหมือนกัน position ไม่เหมือนกัน กำไรเท่ากันไหม คำตอบคือกำไรก็ไม่เท่ากัน นั่นคือความน่าสนุกของคน ใช่ไหมขายไก่เหมือนกัน position ไม่เหมือนกันกำไรก็ไม่เท่ากัน เพราะว่า position แต่ละ position ก็มีความสัมพันธ์ทาง ธรรมชาติ ไม่งงเนาะ ถูกไหมครับ แบบที่สองครับเรียกว่าอะไร มาจากแหล่งที่สองก็คือความต้องการที่หลากหลาย นะครับของลูกค้า เราเรียกว่าเป็น need based positioning ตะกี้เป็นอะไรฮะ เป็น variety based คราวนี้เป็น need based need ก็คือความต้องการ นะครับภาษาชาวบ้านคืออะไร ก็คือเหมือนวิชาเลย serving a broad needs of a few customer ตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย ของกลุ่มลูกค้าเฉพาะ งงปะวะไม่งงเนาะ กลุ่มลูกค้าเฉพาะคืออะไร ก็คือคนจนคนรวยอย่างเงี้ยเฉพาะเลยถูกไหมครับ แต่ ใน segment ที่เรา serve เนี่ยเราเซิร์ฟทุกความต้องการ นึกภาพไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น need based positioning นะครับ ตัวอย่างเยอะแยะมากมายครับ ถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็อะไรวิลล่าวิลล่านี่ก็คือเน้นคนรวยนะ เดินได้ถูกไหมครับ ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คืออะไร ต้องรวยก่อนใช่ไหมถ้าเป็นโรงพยาบาลนี่คืออะไร โอ้โรงพยาบาลนี่น่าสนใจโรงพยาบาลก็เช่นโรงพยาบาลกรุงเทพอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือต้องรวยนะถึงจะเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพได้ แต่รักษาได้ทุกโรคนะครับ รักษาได้ทุกโรค หรือโฮมโปร โฮมโปรซึ่งไอการไอ position แบบที่2เนี่ยที่เป็น need base เนี่ยเหมือนวิชาการตลาดเลย นะครับเข้าใจง่ายถูกไหมครับเหมือนวิชาการตลาด position เหมือนการตลาดเลยนะครับ ซึ่งอย่าง Home Pro นี่คืออะไรเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็น home owner ถูกไหมที่เป็นเจ้าของบ้านที่ไม่มีความรู้เรื่องช่าง แล้วก็เน้น service ที่ดีราคาแพงถูกไหมครับ อันนี้คือ position ของเขาไม่งงเนาะ ถูกไหมครับ หรือ 7-Eleven เนี่ยน่าสนใจหลายคนบอกอาจารย์ 7 จริงๆเนี่ย 7 นี่คือตอบสนองความต้องการลูกค้าในกลุ่มเฉพาะนะแต่ตอบสนองทุกเรื่องเพราะเซเว่นแม่งขายทุกอย่างตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบแต่คำถามก็คือว่าเซเว่นเนี่ยเขาเรียกภาษาทางด้านทำ retail นะ trade area มันเนี่ยคือเท่าไหร่คำตอบคือ trade area มันคือ 500 เมตร 500 เมตรเพราะอะไรครับ ไม่ใช่ 500 ซ้าย 500 ขวา 500นะไม่ใช่ trade 500 เมตรเพราะว่าอะไร ซ้าย 250 เมตร ขวา 250 เมตร นึกภาพไหมครับ เกินกว่านั้นน่ะไม่มีใครเดินละแม่งไกลไป แต่ว่าเซเว่นจริงๆแล้วเนี่ยพอมันเปิดไปเปิดมาเนี่ยมันเปิด trade area ซ้ำกันอะรัศมีมันซ้ำกันเหมือนเคยเรียนสมัยก่อนไหมเรียนวงกลมอะวงกลมมันซ้ำกันอะก็ทำให้ trade area ปัจจุบันเซเว่นไม่เกิน 50 เมตร นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว position มันเนี่ยคือ 250 เมตร ตอนหลังเนี่ย format 7-Eleven เปลี่ยนนะครับเป็น format ที่จอดรถได้ นึกภาพไหมฮะที่จอดรถด้านหน้าได้หลายคันด้วยนะคำถามการจอดรถได้นี่สำคัญอย่างไรคำตอบง่ายๆครับ การจอดรถได้ส่งผลต่อการเพิ่ม trade area ให้กว้างขึ้นกลายเป็น 1 กิโลเมตร 1 กิโลเมตรเพราะอะไรซ้าย 500 เมตร ซ้าย 500 เมตร ขวา 500 เมตร คือ 1 กิโลเมตร เข้าใจเนาะรัศมีกับเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะเข้าใจนะครับ ฉะนั้น 1 กิโลเมตรเนี่ยแปลว่าอะไร คือคนน่ะไม่เดินแน่ๆ แต่ถ้าเกิดคนขับรถขับนึกภาพไหมครับ แต่ว่าเซเว่นเนี่ย format มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ในแง่ที่ว่า trade นั้น trade area เนี่ยสำคัญมาก จริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะมองที่สาขาใดสาขาหนึ่งนะ มันตอบสนองความต้องการของลูกค้าในกลุ่มนั้นก็คือกลุ่ม 500 เมตร รอบๆ แต่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย ก็คือขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเข้าใจใช่ไหมครับ นั้น position เนี่ยไม่จำเป็นต้องรวยจนนะ เป็นพื้นที่ก็ได้ เป็นรัศมีก็ได้ เป็น trade area ก็ได้ position มันคิดได้หลายแบบนะครับ แบบที่3เขาเรียกว่าอะไรครับแบบที่3ก็คือ access based positioning นะครับ access แปลว่าอะไรการเข้าถึงนะครับการเข้าถึงนะครับ access based positioning การเข้าถึงซึ่งก็หมายถึงว่า เป็นการเข้าถึง ของกลุ่มลูกค้าในตลาดเฉพาะ แต่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายและกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายแต่มีตลาดเฉพาะของมัน นะครับอย่างตัวอย่างง่ายๆคือไทยวัสดุไทยวัสดุนี่คือเน้นตลาดต่างจังหวัด นะครับไม่เข้ากรุงเทพ นึกภาพไหมครับแสดงว่าตลาดเขานี่คืออะไรตลาดต่างจังหวัดสมัยก่อน Office Mate ก็เหมือนกันก็จะเน้นเฉพาะช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ไม่ขายแต่ปัจจุบันนี้ Office Mate มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะแต่ถ้าเกิดลองนึกถึงย้อนไปครับว่าเขาเน้นขายตลาดเฉพาะคือตลาดออนไลน์เท่านั้น ใช่ไหมฮะแล้วก็บางคนก็ขายตลาดออฟไลน์เดี๋ยวนี้ก็จะมีนะครับไอ้ที่มันขายออนไลน์อย่างเดียวหน้าร้านไม่มีก็แสดงว่าเขากำลังเน้น position แบบไหน position ที่เป็นแบบ access based access ว่าการเข้าถึงถูกไหมครับก็คือเน้นเฉพาะช่องทางบางช่องทาง ตลาดบางตลาดนึกภาพไหมครับ ที่ ไม่เหมือนใครนะครับ ทีนี้3 position แบบนี้จริงๆแล้วในการใช้ชีวิตจริงๆอ่ะเรา ใช้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่าคำตอบไม่ใช่ครับมันเป็นส่วนผสมของทั้ง3อย่างครับที่มา combine กันเป็น combo นะครับถ้าจะให้ง่ายเป็นเหมือนตารางเผื่อนักศึกษาเราชอบอะไรที่ดูง่ายๆเป็นตารางเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอเคดูทางรางทางซ้ายมือซ้ายมือนี่คือเขาเรียกว่า industry scope คำว่า industry ก็คือดูทั้งอุตสาหกรรมถูกไหมและ scope ก็คืออะไรขอบเขตว่าเราจะดูเนี่ยขอบเขตของอุตสาหกรรมเราเนี่ยกว้างหรือแคบด้านบนคือกว้างด้านล่างคือ แคบถูกไหม industry scope เห็นภาพเนาะเนี่ยนะฮะด้านบนคือกว้างด้านล่างคือแคบนี่กว้างอันนี้แคบถูกไหม งงปะวะไม่งงเนาะ แนวนอนแนวนอนแนวนอนคืออะไรคือความต้องการนะครับความต้องการเนี่ยถ้าเป็นด้านขวาก็คือความต้องการทั้งหมดหรือกว้างๆซ้ายก็คือแคบๆความต้องการแคบๆส่งผลให้มันจะได้ position เป็น4แบบนะครับก็คือถ้าเป็นซ้ายบนซ้ายบนเป็นไง ซ้ายบนก็คือตอบสนองความต้องการเฉพาะ ถูกปะ กับกลุ่มลูกค้าที่ กว้างๆก็คือหลากหลายอันนี้เล่าแล้วถูกไหมก็คืออะไร KFC ใช่ไหมฮะ Isuzu Isuzu ก็เป็นรถกระบะถูกไหม เหมือน KFC ก็ขายไก่แต่ Isuzu ขายรถกระบะถูกไหมแต่คำถามรถกระบะเนี่ยมีตั้งแต่รถกระบะคนจนยันถึงรถกระบะคนรวยคนรวยคืออะไรมิวเซเว่นแม่งล้านกว่าบาทอ่ะจนถึงรถกระบะเป็นไงใช้งาน 400,000 500,000 เข้าใจใช่ไหมครับแสดงว่ารถกระบะก็มีใช่ไหมแต่ว่าเน้นใครเน้นคนชอบรถกระบะ คนไม่ชอบรถกระบะแม่งก็ไม่ขับถูกไหมครับช่วงล่างแม่งจะเด้งๆหน่อยดึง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 ใช่ไหมแต่ว่าชอบนะบึกบึนทุกของได้เยอะนะขับแล้วแม่งเจ้าถนนไม่ต้องกลัวขูดขีดแนวนั้นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นความต้องการเฉพาะตัวอย่างก็คือ Isuzu ถูกไหมฮะที่เราที่บอกไปถูกไหมอันนี้คือซ้ายบนถูกไหมฮะ ถ้าเป็นขวาบนขวาบนนี่คืออะไรตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย ของกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายงงปะวะ ใช่ไหมอันนี้หลากหลายหมดเลยนะตัวอย่างถ้าเป็นรถยนต์ก็คือ Toyota เพราะ Toyota ขายทุก segment ใช่ไหมตั้งแต่รถอะไร Family Car Eco Car ยันถึงอะไรรถหรูหรา ใช่ไหมครับเอาพาร์ท ใช่ไหมครับไปแบบรถสปอร์ตโตโยต้าเป็นรถสปอร์ตนะใช่ไหม MR2 สมัยก่อนไทยก็ซูปราทันกันเปล่าวะนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ยังขายอยู่นะคันหนึ่งเกือบ6ล้านนะครับโตโยต้าก็นำมาขายนะครับนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือโตโยต้าขายทุกตลาดตอบสนองทุกความ ต้องการ นะครับอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นมุมซ้ายล่างซ้ายล่างเป็นไงวะ ซ้ายล่างก็คือความต้องการ แคบก็คือเฉพาะ และกลุ่มลูกค้าโคตรแคบก็คือเฉพาะ ใช่ไหมครับแล้วก็ขวาล่างขวาล่างนี่คืออะไร ขวาล่างก็คือความต้องการหลากหลายแต่กลุ่มลูกค้าเฉพาะด้านล่างเนี่ยเหมือนการตลาดละนึกภาพไหมเพราะเนื่องจากเลือกลูกค้าข้างบนนี่ไม่เลือกลูกค้านะบนน่ะไม่เลือกลูกค้าล่างเนี่ยเลือกลูกค้ามันเหมือนวิชาการตลาดละใช่ไหมเพราะการตลาดสอนให้คุณเลือกลูกค้า ที่น่าสนใจคือด้านซ้ายเนี่ยล่างกับขวาล่างเนี่ยก็คือต้องเน้นอย่างเช่นขายรถยนต์เนี่ยเฟอร์รารี่นี่คืออะไรต้องเป็นคนรวยถึงจะซื้อเฟอร์รารี่ได้ เช่นเดียวกับ Porsche ต้องรวยก่อนซื้อ Porsche ได้ถูกไหมครับฉะนั้นก็เหมือนกับเลือกลูกค้าถูกไหมเลือกลูกค้าเฉพาะเข้าใจใช่ไหมครับแต่ถามว่า Ferrari กับ Porsche เนี่ย position ต่างกันนะเฮ้ยต่างกันยังไงวะ ถ้าเกิดคุณเห็นรถ Ferrari กับ Porsche เนี่ย Porsche เนี่ยเน้นความต้องการที่หลากหลายคือบางคนรวยแล้วชอบ image ของความเป็นรถสปอร์ต แต่ก็ไม่อยากขับรถสปอร์ตเพราะรถสปอร์ตจริงๆขับไม่ง่าย <laughs> ทำไมถึงขับไม่ง่ายถ้าเกิดใครชอบรถเหมือนผมนะผมก็ชอบดูรถนะไม่ได้มี Ferrari นะแต่ชอบดูรถ รถสปอร์ตจริงๆอ่ะเบาะนั่งอ่ะเนี่ยเบาะอย่างเงี้ยที่คุณเห็นเนี่ยเบาะรถสปอร์ตอ่ะปรับเอนไม่ได้นะ เบาะรถสปอร์ตเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นไง ให้มันปลอดภัยที่สุดเวลาชนฉะนั้นปรับเอนนอนเล่นมีนวดไฟฟ้ามีไหมไม่มีรถสปอร์ตส่วนใหญ่เป็นเกียร์อะไรฮะเกียร์กระปุกนะ พูดง่ายๆถึงต้องเหยียบคลัตช์อ่ะเพราะว่ามันจะได้อัตราเร่งสูงสุด รถสปอร์ตเป็นไงดูแล้วมีองคาพยพเยอะไหม คำตอบคือถ้าสปอร์ตจริงๆนะเขาจะไม่ใส่องคาพยพเยอะเหตุผลคืออะไรครับเพราะเขาต้องการให้รถน้ำหนักเบา รถน้ำหนักเบามีข้อดีคืออะไรมันก็คือทำให้อัตราเร่งดีขึ้นนั้นสังเกตไหมครับบางคนไปรถสปอร์ตจริงๆเบาะคนนั่งออก นะครับอุปกรณ์ accessory ถอดออกหมดคำตอบคือทำให้น้ำหนักรถเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ถูกไหมครับซึ่งพอถอดอุปกรณ์ออกเป็นไงรถ Ferrari เนี่ยขับแล้วแม่ง ทรมาน นึกภาพไหมครับขับแล้วไม่สนุกหรอกฮะเอามาขับ day to day ได้ไหมฮะขับไปทำงานไหวไหมเจอหนังเต่าก็มึนชีวิตแล้วนะถูกไหมครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ย Porsche ต่างกัน Porsche เกียร์อะไรครับ Porsche เกียร์ออโต้พวงมาลัยไฟฟ้าเบาะปรับนอนได้ พวงมาลัยประตู4ประตูด้วยนะแล้ว Porsche แม่งก็ทำคันใหญ่ๆลุยน้ำท่วมได้อีก Cayenne อย่างเงี้ยนึกในใจสปอร์ตบ้านมึงกัน4ประตู มีรถสปอร์ตที่ไหน4ประตูไหม ไม่มีหรอกครับแต่ image ของ Porsche คืออะไร กูรถสปอร์ต ฉะนั้น Porsche ฉลาดมากเพราะเป็น position ที่กวาดลูกค้าได้เยอะมากคนรวยบางคนไม่ซื้อ Ferrari นะครับแต่ซื้อ Porsche และ Porsche เนี่ยกำไรต่อคันเปอร์เซ็นต์การสร้างกำไรเนี่ยสูงกว่า Ferrari ถึงแม้ Ferrari จะแพงกว่า Porsche เหตุผลเพราะอะไรครับเลือก position position ส่งผลต่อความสัมพันธ์ทาง ธรรมชาตินึกภาพไหมครับซึ่งหลังๆ Lamborghini เริ่มเห็น position ของ Porsche ที่ขายดีกำไรเยอะ Lamborghini จึงทำ SUV ซึ่ง Ferrari กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะมาไหม เพราะถ้าเกิด Ferrari มาเมื่อไหร่แปลว่าอะไรฮะ Ferrari เปลี่ยน position ทำไมถึงเปลี่ยน position สปอร์ตไม่มี4ประตู รถสปอร์ตบ้านใครมี4ประตูไหม มีพวงมาลัยไฟฟ้าปรับเอนได้ ซันรูฟกดรีโมทสปอร์ตบ้านไหนวะไม่มีรถสปอร์ตก็ไว้แข่งถูกไหมฮะฉะนั้น keyword ที่เราเห็นกัน ในรถยนต์เนี่ยนะครับ segment ของ Porsche เนี่ยสุดยอดมาก นะครับเพราะว่าอะไรฮะ มันเป็น segment ที่กวาดคนกว้าง ใช่ไหมฮะต้นที่ไม่กวาดคนกว้างกวาดความต้องการกว้างใช่ไหมที่ต้องการใช้รถทุกวัน daily use อ่ะถ้าเป็น อุตสาหกรรมอื่นบ้าง ถ้าเป็นสายการบิน อะไรที่เหมือนกับ Isuzu คำตอบคือ Air Asia Air Asia นี่คืออะไรเน้น ลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยนจุดหมายจาก A ไป B <coughs> บริการชั้นหนึ่ง ไม่มีอาจารย์เห็น hot seat hot seat ชั้นหนึ่งที่ไหนแล้ว hot seat แม่งก็เอา เบาะ ปกติที่นั่งแคบๆนั่นแหละมาใส่หัวสีแดงให้ดูเป็น hot seat แม่งหลอกลวงประชาชนในการตลาดใช่ไหมฮะจริงๆก็คือไม่มีชั้นหนึ่งถูกไหมนั้นแอร์เอเชียเนี่ยเหมือนกับ Isuzu คือเน้นความต้องการเฉพาะต้องการเดินทางจาก A ไป B นั้นตอบสนองความต้องการเฉพาะเนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่น่าแต่กลุ่มลูกค้าหลากหลายแปลว่าคนจนและคนรวยก็นั่งแอร์เอเชียถูกไหมครับ ถามว่ามีบริการดีไหมไม่มีหรอกจนรวยก็เข้าแถวเหมือนกันอะ จนรวยปิดประตูใส่เมื่อ45นาทีก่อนเครื่อง รวยเอากระเป๋ามาจะเช็คอินแล้วมึงก็จ่ายค่ากระเป๋าไปจะจนจะรวยไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะก็เน้นความต้องการเฉพาะนี่คือ Air Asia ของ position นะครับ ถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าฮะถ้าเป็นเหมือน Toyota ก็คือพวก Tesco Lotus นึกภาพไหมครับ ถ้าเป็นขวาล่างขวาล่างนี่คือพวกอะไร ขวาล่างนี่คืออะไรเหมือน Porsche ใช่ไหมโอ้ยน่าสนใจนะเหมือน Porsche เนี่ย position เนี้ยรวยนะแต่ไม่จำเป็นต้องขายคนรวยอย่างเดียวนะหลายคนชอบเข้าใจผิดคิดว่าขวาล่างขายคนรวยขวาล่างกับซ้ายล่างเนี่ยคือตอบสนองความต้องการที่ ขวาล่างนะ ความต้องการที่หลากหลายของกลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มลูกค้าเฉพาะนี่แปลว่าอะไรจนก็ได้รวยก็ได้นะไม่เกี่ยว ฉะนั้นขวาล่างนี่คืออะไรสมิติเวชถูกไหมรักษาแม่งทุกโรค ถูกไหมครับ ซัมซุงใช่ไหมครับอีเกียนะครับแมคโดนัลล์พวกนี้อยู่ขวาล่างหมด ในเชิง positioning นะงงป่าวว่าไม่งงเนาะ ไม่ต้องอธิบายเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งซ้ายล่างซ้ายล่างนี่คือต้องรวย แล้วก็เฉพาะเช่นโรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลจัดสุขรัตนินเข้าใจใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดเป็นในเชิงของ โรงพยาบาลอีกมีอะไรวะโรงพยาบาล วัฒโนสถอ่ะของเคยเห็นไหมวัฒโนสถของโรงพยาบาลกรุงเทพอ่ะ คือเฉพาะเพราะอะไรต้องเป็นมะเร็ง จึงเข้าวัฒโนสถ และเป็นมะเร็งเดียวได้ไหมไม่ได้ต้องรวยด้วย รวยบวกมะเร็งไปวัฒโนสถ ไม่รวยมะเร็ง เข้าไม่ได้รวยอย่างเดียวไม่เป็นมะเร็งก็เข้าไม่ได้ เข้าใจนะครับอันนี้คือโคตรซุปเปอร์เฉพาะเลยนะคือแม่ง specific มากซ้ายล่างนี่โคตรแบบ specific อะ ซึ่ง ถ้าเป็นอาหารเนี่ยมันจะมีเบอร์เกอร์อันหนึ่งเรียกว่า In and Out In and Out เนี่ยเดี๋ยวก่อนทำไม McDonald's ถึงอยู่ขวาล่างคำตอบก็คือ McDonald's เนี่ย position ชัดเจนครับจะไม่ตอบสนองคนรักสุขภาพ ใครรักสุขภาพมึงอย่ามาแดกแม็ก เสียเวลา อยู่ตรงนี้แปลว่าอะไร จะแคร์ เพราะ ไม่อ้วน ไม่รักสุขภาพแดกแม็กไม่ได้ ต้องไม่รักสุขภาพไม่ห่วงสุขภาพ แล้วเป็นไงชอบของอร่อยไปกินแม็ก แต่ประเภทแนว concern นับแคลอรี่ไปร้านอื่นอย่ามาอยู่แม็กนั่นแม็กจึงอะไรจึงเน้นลูกค้าเฉพาะ นึกภาพไหมครับซึ่งตรงนี้เป็น position ที่สำคัญมากเลยนะการที่คุณรู้ว่าคุณยืนอยู่ตรงไหนใน position การแข่งขันเนี่ยโคตรสำคัญเลย ถูกไหมครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่รู้ตัวเองลูกน้องคุณก็จะไม่รู้ทิศทางคุณก็จะไม่ชัดเหมือนแมคโดนัลล์อ่ะก็มีเคสที่มันพยายามทำอาหารที่เป็น healthy food เช่นมีสลัดเนื่องจากโดนคนด่าเยอะ มีใครอยากกินสลัดแมคโดนัลล์ไหม เอาเข้าจริงถามจริงอ่ะ ส่วนใหญ่กินอะไรโอกาจูกินอะไรโอ้ยกินเลยแบบประเภทแนวนับแคลอรี่มาแมคโดนัลล์เพราะอะไร โอกาจูมันปิด กูไม่มีทางเลือกแล้วหิวก็หิว เลยไปต่อคิวที่ร้านแม็ก และไอ้พวกรักสุขภาพนี่เป็นไงโหแม่งก็เรื่องมากได้โล่อะ ไปถึงน้องไม่เอามะเขือเทศได้ไหมน้องตัดนู่นได้ไหมน้องกี่แคลอรี่อะถามพนักงานที่กำลังเซิร์ฟอยู่ซึ่งผมอ่ะเป็นคนไม่รักสุขภาพผมอ่ะมากินแม็กเพราะอะไรอร่อยและเร็ว แล้วผมไปต่อคิวหลังไอ้คนที่รักสุขภาพ ซึ่งแม่งกว่าจะสั่งได้เกือบ7 นาทีกูมาเพราะต้องการเร็ว1คุณ upset ลูกค้าเก่าอย่างผม2คุณไม่ได้เซิร์ฟลูกค้าใหม่ที่คุณพยายามเซิร์ฟมันก็ไม่เต็มใจจ่าย ฉะนั้นแมคโดนัลด์มันเคยมีปัญหานะในการที่พยายามเปลี่ยน position เนื่องจากโดนโจมตีเยอะสุดท้ายแมคโดนัลด์ก็เลยบอกว่านั้นกูมีเมนูที่ไม่รักสุขภาพใครรักสุขภาพอย่ามาแดกกูจบ และที่น่าสนใจมากขึ้นอีกอะไรเมื่อเซิร์ฟกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เป็นไงพวกแนวไม่รักสุขภาพใช่ไหม ฉะนั้นเป็นไงดึกดึกหิวไหมพวกไม่รักสุขภาพอ่ะ ดึกดึกหิวไหม หิวเที่ยงคืนตีหนึ่งหิวไหมหิวแมคโดนัลด์เปิดไหมเปิดไอ้พวกรักสุขภาพนอนตั้งแต่กี่โมง2 ทุ่ม 3 ทุ่มตื่นตี 5มาวิ่ง มึงไม่ได้แดกแม็กตอนเที่ยงคืนหรอกใครแดกแม็กเที่ยงคืนนี้ฟันธงก่อนนิดนึงนะไม่รักสุขภาพนะ แล้วชอบกว่านั้นอีกคืออะไร ประเภทแนวกลัวเสียแคลอรี่นะไปจอดรถเดี๋ยวเดินลงเสียแคลอรี่ เฮียไปจอดข้างๆเลย drive thru เดี๋ยวผมเป็นไงป้อนทางหน้าต่างให้เฮียเลยเฮียอย่าเหนื่อยแล้วถ้าเกิดเฮียขี้ออกจากบ้านเฮียขี้เกียจออกจากบ้านเนื่องจากเฮียกลัวเสียแคลอรี่เดี๋ยวต้องออกกำลังกายนับก้าว ผมจะมี delivery ความอ้วนเนี่ยไปหาเฮียที่บ้านเลย ฉะนั้นแมคโดนัลด์มีความชัดเจนตั้งแต่ต้นว่ากูขายใคร นั้นถ้าเกิดมีเพื่อนคนหนึ่งบอกเอ้ยมึงด่าใหม่แล้วมึงไม่รักสุขภาพ ก็บอกว่ามึงไม่ใช่ลูกค้าแม็ก ความชัดเจนอย่างนี้ ถูกไหมฉะนั้นเข้าแม็กได้เป็นไงต้องใจก่อนว่าไม่รักสุขภาพเหมือนซื้อพอชได้เป็นไงต้องรวยก่อนนี้เข้าใจนะใช่ไหมครับ อ๋อไอ้นี่ก็เป็นโรงพยาบาลวัฒโนสถเนาะไอ้ซ้ายล่างเหมือนเฟอร์รารี่เนี่ยมีอะไรมันยาคูนะยาคู นี่ก็น่าสนใจ <laughs> แม่งทำไซส์เดียวอะ sizing เดียวเด็กๆเคยคิดไหมโอ้ยกูรวยนะกูโตขึ้นมานะกูจะแบกยาคู5 ขวดเคยครับสงสัยมีแต่เด็กอ้วนคิดนะเด็กผอมแม่งคงไม่คิดนะ ไม่หรือโอนตินแจกตามโรงเรียนนะเคยกินไหมไอ้ที่แจกแบบกินให้มันเปรี้ยวปากเล่นนะที่อร่อยนะนึกในใจ โตมานะกูรวยนะกูจะซื้อแดกแม่งเป็นกล่องเลยปรากฏทำสูตรไม่เหมือนนะพยายามไม่เกี่ยวกับรวยจนแล้วแม่งชงไม่เหมือนว่ะ ถ้าเป็นขวาล่างคืออะไรบำรุงราษฎร์เซเว่นฟู้ดแลนด์วิลล่าโฮมโปรพอชนะครับ ถ้าเป็นสินค้าแฟชั่นสินค้าแฟชั่น สินค้าแฟชั่นน่าสนใจนะครับถ้าเป็นซ้ายบนซ้ายบนขวาบนเนี่ยถ้าซ้ายบนนี่คือพวก Zara H&M Benetton Panerai ถ้าเป็นขวาบนก็พวก Gap Omega Tag Heuer ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นขวาล่างขวาล่างนี่เป็นอะไรพวก Louis Vuitton Prada Rolex แต่ถ้าเกิดซ้ายล่างนะซ้ายล่างนี่คือสุดยอดของ เฉพาะมากๆเช่นอะไร Hermes Patek Philippe Rolls-Royce พวกนี้ ถือเป็น position ที่เรียกว่า Super Luxury ส่วน Louis Vuitton Prada Rolex ถือเป็น Mass Luxury ซึ่งถามว่าใครรวยกว่ากัน Mass รวยกว่า นั้นที่น่าสนใจนะ Mass Luxury เนี่ยชนิดมันจะมีบางยี่ห้อเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนตัวเองจากซูเปอร์มาเป็น Mass แต่ว่า Mass ก็ยืนยากนะเพราะว่า Mass เนี่ย อาจารย์บอก Mass Mass ยังไงวะหลุยส์วิตตองไป 80,000 ก็เข้าใจว่าแม่งแพงคือต้องรวยก่อนถึงซื้อได้เหมือน Porsche ไงใช่ไหมแต่ก็ใช้ได้แบบมีหลากหลายให้ใช้อ่ะ นะครับเลือกตั้งแต่รองเท้า accessory เข็มขัดหมวกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็น Hermes เนี่ย ไม่ขายขายแต่ผ้าพันคอ เพราะอะไรกระเป๋าซื้อไม่ได้เพราะอะไรเพราะแม่งมีน้อย ส่วนใหญ่เดินเข้าช็อปได้ซื้ออะไรซื้อผ้าพันคอโหผ้าพันคอแม่ง 8,000 จะเป็นลมวะ โอ้บางอันนี้ 20,000 กว่านะโอ้ผมเคยไปดูเน็กไทผู้ชายนะนึกในใจเฮ้ยผูกเล่นหน่อยฮะแม่ง Hermes 25,000 จะเป็นลมนึกในใจกูเนี่ยดี 25,000 ไปแดกบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวนะมีความสุขไปเยอะเลย อ้าวบุฟเฟ่ต์โมกาเสะก็โห 8,000 เองนะ8 3 24แดกได้4 ครั้งเลยแดกได้3 ครั้งมีความสุข อ้าวทีนี้ประเด็นคืออะไร ประเด็นก็คือว่า ในเชิงของ position ของบริษัทที่พวกคุณอยู่กันน่ะ ที่แข่งกันน่ะส่วนใหญ่ปัญหาคืออะไรชอบ stuck in the middle ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้แหละครับอุตส่าห์มาคุยเรื่อง position แล้วเดี๋ยวจะวิเคราะห์ position ของบริษัทคุณในเกม บริษัทที่อยู่ด้านล่างการันตีฮะแม่งอยู่ตรงไหน กูจะขายจนก็ไม่จนจะขายรวยก็ไม่รวยจะขายหลากหลายก็ไม่หลากหลายจะคือไม่ชัดสักอย่าง ไอ้พวกติดหล่มภาษาไทยเรียกว่าติดหล่มภาษาอังกฤษเรียกว่า stuck in the middle stuck เพราะอยู่กับที่ ซึ่ง วันนี้เราจะต้องขยับพวกคุณออกจากตรงกลางก็มีสองทางเลือกครับขึ้นบนซ้ายหรือไม่ก็ลง ขวาล่างซึ่งผมถือว่าเป็น easy position ขยับง่าย ส่วนจะไปขวาบนพูดง่ายๆเหมือนไปแข่งกับโตโยต้าลงซ้ายล่างแข่งกับเฟอร์รารี่ทำยาก เหตุผลเพราะว่าตลาดมันเฉพาะมากเพราะตลาดเฉพาะมากแปลว่าอะไรลูกค้ามีน้อยลูกค้ามีน้อยแปลว่าอะไรคุณจะลงมากัดกับ เฟอร์รารี่ลูกค้าเขา loyal เต็มที่คือเขามีความภักดีกับเฟอร์รารี่เต็มที่นั้นจะมาแย่งยากนะ จะขึ้นบนไปแข่งกับโตโยต้าไหวไหม คุณต้องมีงบประชาสัมพันธ์มหาศาล นึกภาพไหมครับแล้วคุณต้องอะไรมีสินค้าครบทุกรุ่นน่ะซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงกลางอ่ะส่วนใหญ่แม่งจน จะขึ้นไปแข่งใช้เงิน นั้น easy position คือฝั่งไหน คือขึ้นไปเป็น Isuzu หรือมาลงมาเป็น Porsche แต่ไม่จำเป็นต้องขายคนรวยนะขายคนจนก็ได้นะใจเย็นนะเป็นแมคโดนัลล์อะไร นั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีไหมฮะแต่ละกลุ่มไปดูหน่อยว่า position ณปัจจุบันคุณน่ะในแผนภาพพวกนี้ ตรงไหน ตอนนี้อยู่ตรงไหน แล้วถ้าเกิดอนาคต เราจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้ไหมครับ อ่ะลุยกันเลยนะคุยกันในกลุ่มอ่ะแต่ถ้ากลุ่มที่ดูอยู่แล้วนะพวกอยู่เบอร์ 1 2 3 4เชื่อเหอะไม่อยู่ stuck อย่างนี้หรอกแม่งก็มีอะไรอยู่มีความสุขของมันนะครับแล้วก็อยู่ของมันไอ้ที่น่าดูเลยเพราะอะไรไอ้ข้างล่าง ใช่ไหม กลางอ่ะลุยเลยนะฮะ